ครับ สวัสดีครับ วันนี้บรรยากาศสุวรรณภูมิไม่ได้เงียบเหงาเหมือนเมื่อก่อนครับ เรามาดูบรรยากาศกันนะครับ เนื่องจากว่าไฟลต์บินที่จะเดินทางไปต่างประเทศตอนนี้ก็ได้มีการเปิดให้บริการนะครับ แล้วก็ ลูกเรือกัปตันเดินกันอยู่ในสนามบินคล้ายกับเมื่อก่อนเลยครับ โดยที่มีผู้โดยสารทั้งไทยและชาวต่างชาติมีจำนวนมากนะครับ ที่สุวรรณภูมิครับ นี่คือบรรยากาศในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับว่าการเดินทางผมว่าเราก็ควรที่จะมาก่อนเวลาประมาณสัก 2 ชั่วโมงกว่านะครับ อย่างผมเนี่ยมาก่อนเวลา 3 ชั่วโมงกว่า แต่เคาน์เตอร์ยังไม่เปิดครับ ก็เปล่าประโยชน์นะครับ ในการที่เราจะมาเร็วเกินไป เพราะว่าเราก็จะต้องออกตั๋ว ถ้าเราออกตั๋วได้ ก็จะทำให้เราเข้าไปด้านในได้นะครับ แต่ตอนนี้ <laughs> เนื่องจากว่าไฟลต์บิน 10:50 น.ผมมาถึง 7 โมงเช้านะครับ ก็คือ 7 นาฬิกา เคาน์เตอร์ยังไม่เปิด พอเคาน์เตอร์ยังไม่เปิดเนี่ย ก็ทำให้เราจะต้องมานั่งรอนะครับ ซึ่งมีจำนวนผู้โดยสารมากพอสมควรเลยครับในสุวรรณภูมิครับ บรรยากาศกลับมาเหมือนเดิมแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อๆไปนะครับ ว่าทริปนี้จะมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ